รถขุด Hanix S and B หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้เป็นรถขุดขนาดเล็กที่ออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง งานเกษตร งานขุดเจาะในพื้นที่แคบ และงานซ่อมบำรุงต่างๆ ด้วย น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัน และดีไซน์ท้ายสั้น สวิงไม่พ้นแทร็กทำให้สามารถทำงานในพื้นที่จำกัดได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นบริเวณริมกำแพง ทางเดินแคบ หรือพื้นที่ที่ต้องการการเคลื่อนที่ที่คล่องตัว รถคันนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ ใช้งานมาไม่มาก และที่สำคัญมีใบอินวอยถูกต้อง ไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยทำให้มั่นใจได้ว่าเป็นรถที่ยังอยู่ในสภาพดีเยี่ยม เครื่องยนต์ของคันนี้เป็นเครื่องดีเซล สาม สูบให้กำลังดี เดินเรียบ ประหยัดน้ำมัน และทนทานต่อการใช้งานหนัก ระบบภายในได้รับการตรวจเช็คมาเป็นอย่างดี ทั้งปั๊มเฟืองที่แรงดันดี พร้อมช่วยให้ระบบไฮดรอลิกทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และ control น้ำมันที่ควบคุมง่าย ตอบสนองไวทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างสะดวกและแม่นยำ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมาพร้อมกับใบมีดดันดิน ซึ่งสามารถใช้ปรับระดับพื้นเกลี่ยดิน หรือช่วยเพิ่มความมั่นคงให้ตัวรถขณะขุดได้ นอกจากนี้บูมสามารถสไลด์ได้ทำให้สามารถขยายระยะการขุดให้กว้างขึ้น เพิ่มความสะดวกในการทำงานมากขึ้น ราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถขุดขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเกษตรกร หรือผู้ที่ต้องการรถขุดไว้ใช้งานเอง รถคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอน สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริง และทดลองขับได้ที่บริษัทของเรา มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ รถขุดสภาพดีแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อย รีบติดต่อก่อนหมดนะครับ